Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าตัวเกม DRAGON BALL Z KAKAROT A New Power Awakened นะท่านผู้ชมนะลิงก์ซื้อเกมอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะแล้วก็ลิงก์ซื้อเครื่องก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมนะอ่าลิงก์ซื้อเครื่องเครื่องนี้นะครับจะเป็นเครื่อง Nintendo Switch Lite นะท่านผู้ชมนะเอออันนี้พี่ก็เล่นผ่านเจ้าตัวนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะเอ่อเจ้าตัวลิงก์เอ่อเจ้าตัวลิงก์เครื่องเนี่ยราคามือสองนี่อยู่ประมาณ สามถึงสี่พัน นะครับมือหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน นะท่านผู้ชมนะยังไงก็ไปซื้อกันมาได้นะท่านผู้ชมนะเออนะครับเดี๋ยวเราจะเล่นเกมนี้กันเลยนะท่านผู้ชมนะอืมตัวนี้ก็ขนาดหน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับแบตอยู่ในตัวเนี่ย สามพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับเล่นได้นานสูงสุดถึง สามถึงหก ชั่วโมงเลยนะฮะท่านผู้ชมนะเออแล้วก็เจ้าตัวเครื่องนี้นะครับค่อนข้างที่จะกระทัดรัดนะท่านผู้ชมนะสามารถพกพาออกนอกสถานที่ได้ง่ายด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะมีของเล่นเสริมอะไรเติมแต่งมากมายนะครับคุณดูนะมาคุณดูเราจะมาเล่นเกมนี้กันเลยนะครับโอเค let's go boy ลุย เฮ้ย โอ้โห อันนี้เป็น cutscene นะท่านผู้ชมนะ ตอนที่ลาดิสมันกำลังจะเซิ่งเรา เอาว่าเอาว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย เออพลังจะหมดแล้วพอดี เฮ้ย พลังมาจากไหน หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ มันกำลังโฟกัสพลังมันอยู่ แก แกคิดว่านายจะทำอะไรฉันได้งั้นเหรอ พลังพวกนั้นมันจากไหนมากมาย เออ เจอจับนะครับ ผมจำได้ว่า โงกุลเนี่ย มาสละชีพนะท่านผู้ชมนะมาจับหางไว้นะครับ เอ้ยแก แกทำอะไรของแก หยุดเดี๋ยวนี้ เยี่ยมมากเลยโกคูจับมันไว้อย่างนั้นนะ อันนี้มันกำลังชาร์จพลังนะครับ เดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวก่อน นายทิ้งโลกนี้ไปได้นะ อย่าไปฟังมันโกคู มันกำลังจะเปลี่ยนใจแก ได้โปรด เชื่อฉัน น้องชาย ลาดินเป็นพี่นะครับ เราจะไปเริ่มต้นใหม่ด้วยกันคาคารอต ไปเริ่มต้นใหม่กับครอบครัวของเรา นี่ได้ได้ได้โอกาสนะครับ เออ โดนหลอกนะครับ โกคูเป็นคนดีนะคนดูนะ ฮ่าแกคิดว่าแกจะเชื่อฉันได้อย่างนั้นเหรอ ไม่มีทางหรอก ฉันจะพูดความจริงให้ แกน่ะ มันก็แค่ไอ้พวกขี้แพ้ ไอ้น้องชาย อืม นี่ใช่ ใช่แล้ว นี่แน่ แกได้ยินไหม แกได้ยินที่ฉันพูดไหม <laughs> มาต่อไปก็เป็นแก ให้ตายเถอะ โงกุลมันใจดีเกินไปนะครับ ฮะ พลังมาจากไหนอีก เดี๋ยว นั่นมันอะไรกัน เฮ้ย อ๋อ อันนี้ ไอ้อะไรนะ โกฮังเห็นแล้วโมโหนะครับ เลยจะมาช่วยพ่อนะโกฮังพลังโคตรเยอะนะ นี่เป็นไงล่ะหัวหม่งเข้าไปโคตรแรง คือลาดิสมันจะจับโกฮังไปนะฮะท่านผู้ชมนะ เออ ไอ้เจ้าเด็กบ้า แก อืม ตายซะ เฮ้ย เจอจับไว้นะครับ อืม โกคูจับไว้ทันพอดีนะครับ แกยังจะมีแรงขึ้นมาอีกนั่นเหรอ เอาเลยพิโกโล ฉันจะไม่เปลี่ยนใจแล้ว อย่า special นี่เป็นไงล่ะ ผมจำชื่อท่าไม่ได้นะ แต่ตอนนี้คือตายทั้งคู่นะครับ ทั้งลาดิสทั้งซุนโกคูนะ วัตตาเฮก นี่ อันนี้ก็จบในส่วนของภาคลาดิสไปแล้วนะครับ พอลาดิสมันตุยเย่แล้วนะ โดนขนาดนี้ โงกุลก็ตุยเย่คือกัน โอเค first forward
Well, you just were.
โอเค กด กดรีไปเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ยังไม่ตาย อ่ะ ตายหาแล้ว พิกโกโลได้ช่วยโลกเอาไว้ ส่วนซุนโกคูก็สละชีพเพื่อชาติ เออ ฉันเห็นนะ
Much it.
ใช่ มันเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยแหละ ไม่เอานะ โกคู ลุกขึ้นมาก่อน นี่ คูริลิน เนี่ย ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ขอบคุณมาก อ่ะ ตาย โกคู ฮะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เขาไปแล้วเหรอ ฉันคิดว่า
To do with this.
มันน่าจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะ
You guys need to also.
น่าจะ นั่นแหละ ท่านผู้ชมนะไปฝึกวิชาซุนโกคู
Capable of serious power.
skip ได้ไหมเนี่ย skip ไม่ได้เลยนะคนดูนะ
Training this little runt is
ทำได้แต่รีไวๆ เย้ จบภาคนี้ไปแล้วนะฮะ Level up อันนี้ในโลกไหนเนี่ย
On a planet far,
อ่า ทุกคนกำลังจะหาทางไปฟื้นคืนชีพให้กับซุนโกคูนะ ไปที่ดาวของพิกโกโลนะครับ ตอนนี้ก็มีเบจิต้าอยู่กับสมุนของเบจิต้านะ ไอ้เนปป้า เจ้าลาดิสนั่นตายแล้วเหรอ ใช่แหละ เจ้าลาดิสนั่นมัน
I must admit, I'm very interested.
แล้วเราก็คงต้องคงค้นหา DRAGON BALL ต่อไป นี่มันกำลังมาค้นหา DRAGON BALL อยู่นะฮะท่านผู้ชมนะตอนนี้ โกรอโกตึง skip ได้ไหมเนี่ย skip ไม่ได้อีกต้องดูด้วยนะประเด็นน่ะ อ่า ให้ตายเถอะพระเจ้า
We have no more use.
เดี๋ยวพวกเราจะตามไปแล้วกันนะ
We can wish for eternity,
เอาละ
for immortality.
เราต้องไปรวบรวมเจ้าตัว DRAGON BALL นั้นให้ได้
Stand in our way.
แล้วเราก็จะได้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง
Sounds good to me. Count me in!
เอออันนี้มันเป็นพวกชาวไซย่านะหรืออยากรู้ว่านับป้ามันถ้ามันแปลงร่าง <laughs> เป็นชาวไซย่าหัวมันจะทองไหมหรือเหม่งมันทอง อันนี้เป็นดาว
Made their way to Earth.
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้มันจะอยู่ที่ดาวอื่นนะครับ มันกำลังมุ่งหน้ามาที่โลกนะครับท่านผู้ชมนะ เพื่อมาเอา DRAGON BALL นะครับ ผมแปลผิดไปกินนี่ขออภัยด้วยนะฮะ ตึนตึนตื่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 นวู้ฮู้นี่น่าจะน่าจะเริ่มเข้าบทใหม่แล้วนะคนดูนะอืมเข้าบทใหม่แล้วไซยาแอนด์เรนเจอร์นี่นะฮะเรามาอยู่ที่โลกหน้าเขาเรียกโลกหน้านี่พระเจ้ามาคุยให้เรา
Is why I
คามิมาคุยกับเอ่อเขาเรียกว่าโยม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 ประบาลนะครับท่านผู้ชมนะ
Very well. If you wish to see,
โอเค
Must be one away. Did a guy named Yes. Did he put up? Whoa!
นี่เรามาถูกพิพากษาอยู่นะครับ
That means you're You don't see, but it's not. Man, man, Now, to help you better
โอเค skip ไวๆเลยนะฮะ ตอนนี้เราตุยเย่ไปแล้วนะ มันจะให้เราเลือกว่าเราจะเอ่อลาดิสจะไปนรกหรือสวรรค์นะครับ นี่คำถามแรกนะครับ มันก็จะเราก็มันจะมี Heaven Heaven นี่คืออ่าสวรรค์นะ Hell นี่คือนรกนะครับ มันจะเลือกอ่านรกนะ เพราะลาดิสมันเป็นคนชั่ว
That's right.
โอเคทำดีมาก
Massive enough planets to earn himself up in right.
โอเค แล้วก็ใครที่มีพลังมากที่สุดนะครับ ในการตัดสินใจคิงยามิกับคามิเอานี่เอาคิง โอเค
Correct.
ทำดีนี่ ตอบคำถามอยู่นะครับอ่าโอ้โห อันนี้ ใครยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแห่งความตาย ไม่ใช่ใครยิ่งใหญ่นะจัดจัดเอ just get here after this only earthing everyone ต้องทุกคนสิ โอเค
That's right. Like your
ทุกคนหนีไม่พ้นนะครับ เรื่องความตายนะ โอเค นะฮะ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม DRAGON BALL เอ่อคาคาคารอส Z นะท่านผู้ชมนะไม่ใช่ DRAGON BALL Z นะครับ KAKAROT นะครับอ่า New Power Awakening Set นะท่านผู้ชมนะไปซื้อกันมาได้นะครับในส่วนของเจ้าตัวเครื่องลิงก์อยู่ด้านหน้าคำบรรยายคลิปแล้วก็ส่วนในเจ้าตัวแผ่นเกมก็อยู่ด้านหน้าคำบรรยายคลิปเช่นเดียวกันนะครับอืมสำหรับวันนี้พี่โก้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า